เอาละฮะ FM1J ติดซ้ายฮะโอ้ไม่ขึ้นเลย แปลงนี้โหดมากเลย <laughs> มาได้แล้วมาได้แล้ว เอารถตัดก็พอรถตัดอ่ะ <laughs> เกือบไม่ขึ้น นี่รถตัดก็ติดเนี่ย รถตัดก็ติดนี่ โอ้แปลงนี้โหดมากเลยฮะ โอ้ แปลงนี้ ดูดิฮะแปลงนี้ดินทรายฮะ ไม่แน่ฮะอาจจะมีช็อตเด็ดให้เราเห็น นี่ขนาดนี่ยังจมเลยฮะรถตัดอ่ะ ต้องตั้งลำใหม่ฮะ โอ้ถ่ายย้อนแสงด้วยฮะวันนี้ มาวันนี้เดี๋ยวพาพี่น้องมา ชม ภารกิจลุยทรายของทีมงานไร่พรเจริญหนึ่งนะ นำทีมโดยเสียเบต นี่ฮะ เครส 8010 นะ อ่ะย้อนแสงฮะ เอาลุยต่อ เมื่อกี้เกือบได้ช็อตเด็ดแล้วฮะ บอกเลยฮะแปลงนี้ เด็ดแน่ <laughs> โอ้แต่ฝุ่นจริงๆฮะ เนี่ยฮะ10 ล้อเด้าทรายอ่ะลองดูดิ แปลงนี้ผมบอกเลยว่า ทรายไม่ต้อง <laughs> พูดอ่ะถ้าไม่มีใบอย่างนี้ให้เหยียบนะ รับรองว่าเข้าไม่ได้แน่นอนฮะ อ่ะเดี๋ยวรอให้เขากลับลำมาก่อนเนาะ นี่นะครับ รถ อ้อยก็เริ่มหนักแล้ว เวลากลับลำก็จะลำบากหน่อยนะ เพราะว่าแปลงนี้ไม่ได้ทรายธรรมดานะ ทรายขี้ผง เดี๋ยวมาดู FM1J กลับลำหน่อยฮะ จะไปยังไง นี่ฮะโอ้โห หนักขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ต้องค่อยๆเลี้ยวไปอ่ะ ถ้าเลี้ยวทีเดียวเลยรับรองว่า ได้เด้าแน่ ฮะเด้าแล้ว โอ้ดีนะยังไปได้ เออ ได้ไหมเอ้ย โอ้ไม่ไปแล้วไป โอ้ทรายสุดยอดเลยครับแปลงนี้ บอกเลย10 ล้อนี่ว้าวุ่นแน่ ฮะเดี๋ยวเอากระเช้ามาลองเอามาลองก่อนฮะ จะได้ไม่เสียเวลานะ ฮะ ถอยยาวเลยคราวนี้ มาแล้วกระเช้า กลับได้ไหม ได้แล้วฮะ <laughs> นี่แหละฮะแปลงนี้มีอะไรให้ลุ้นตลอดเลย โอ้โห มา เดี๋ยวเอากระเช้าลองรอ อ่ะติดตามกันต่อไปครับ เดี๋ยวพาไปชม FM1J ออกสวนหน่อยนะฮะ ดูเหมือนจะเหนียวเหนียวยังไงไม่รู้อะ ออกไปแล้วฮะ ย้อนแสงหน่อย เดี๋ยวไปหลบมุมก่อน อย่าส่งมาแล้วฮะ260 พลังม้า ถือว่าผ่านฮะ นี่แหละฮะถ้าเป็นดินทรายจะวิ่งช้าๆออกไม่ได้ฮะนี่ฮะ โอ้ เกียร์ไหนเนาะนี่ ไปแล้วฮะ โอ้ อ้าวเดินทางปลอดภัย